ที่บอกว่าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับการล้างสารพิษในร่างกายของคนเรานะครับก็เป็นโจทย์สำคัญของเราครับเราก็เริ่มหาข้อมูลมาเรื่อยๆครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างจนทั้งวันหนึ่งครับคุณนัทนะฮะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทของคุณนัทท่านหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณนัทก็ได้บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเป็นวัดป่าที่จังหวัดตราดเพื่อนของคุณนัทก็แนะนำคุณนัทว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาหลวงปู่ให้เป็นหลวงปู่ที่เพื่อนของคุณนัทเนี่ยบวชเรียนอยู่ที่วัดนะฮะที่จังหวัดตราดนี่แหละก็หลวงปู่ก็บอกมาว่าเอางี้สิทำน้ำค้างไหมได้ช่วยคนด้วยนะครับก็หาโอกาสครับขับรถไปจังหวัดตราดไปหาหลวงปู่ที่วัดเลยฮะก็ไปคุยกับหลวงปู่หลวงปู่ก็เล่าให้ฟังนะครับกับคุณนัทว่าน้ำค้างนี่มันดียังไงเนาะมันมีลักษณะเป็นยังไงมันมีวิธีการเก็บน้ำค้างยังไงถ้าเราอยากจะเอาน้ำค้างมาใช้ประโยชน์เนี่ยเราจะเอามาใช้ยังไงได้บ้างหลังจากที่มีโอกาสได้สนทนาพูดคุยกับหลวงปู่คุณนัทก็เกิดเป็นภาพทันทีครับเรียกว่าเป็นเรื่องระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในอากาศให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้เรียกได้ว่าวันนี้เราจะเอาน้ำค้างเป็นพระเอกของเราแล้วครับทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยจุดกำเนิดของน้ำค้างเนี่ยมันคงไม่มีเนาะถ้าไม่ได้กัลยาณมิตรที่ดีในวันนั้นก็คือเพื่อนของคุณนัทนั่นเองครับที่เป็นคนบอกเล่าชี้แนะแนวทางบางอย่างให้วันนี้ก็อาจจะไม่มีน้ำค้างก็ได้การที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดีหรือว่ามีเพื่อนที่ดีครับก็เปรียบเสมือนกับการที่เรามีโชคดีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับ